สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคน ผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในเบรกที่ 2 แล้วค่ะในรายการลูกทุ่งเพลงดังนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นรายการเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมีครูเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นนักแต่งเพลงมือทองแห่งวงการลูกทุ่งไทยเนี่ยนะคะที่จะให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะถ้าคุณเนี่ยได้ฟังเพลงลูกทุ่งหลายๆเพลงจากศิลปินเนี่ยนะคะในหลายๆท่านแล้วเนี่ยเมื่อได้ยินเนื้อหาของเพลงตั้งแต่ประโยคแรกเนี่ยนะคะกับต้นๆของเพลงเลยได้ยินเนื้อหาแค่คำแรกปุ๊บก็รู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะแล้วก็มีเนื้อหาที่ฟังแล้วติดหูด้วยนั่นเองค่ะแล้วอยากจะบอกเลยนะคะสำหรับเพลงเพราะๆที่เราได้ฟังเนี่ยเนื้อหาของเพลงทั้งหมดเนี่ยมาจากปลายปากกาของนักแต่งเพลงมือทองท่านหนึ่งนี่นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ชื่นชอบในการแต่งเพลงเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็รวมไปถึงนี่นะคะมีประสบการณ์ทางด้านการแต่งเพลงเนี่ยในวงของวงการลูกทุ่งเนี่ยมาค่อนข้างที่จะยาวนานนั่นเองค่ะแล้ววันนี้เนี่ยนะคะบุคคลท่านนั้นเนี่ยก็ได้นั่งอยู่กับเราแล้วก็รวมไปถึงให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทางรายการลูกทุ่งเพลงดังของเราเนี่ยขอต้อนรับคุณครูสลาเนี่ยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> อากาศร้อนฮะ
อากาศร้อนมากเลยพออยู่ข้างนอกแล้วอยู่ในนี้เย็นขึ้นใช่ไหมคะโอ้โห
<laughs> ฮะ ครับผม
ถือได้ว่าเนี่ยนะคะเป็นเกียรติมากๆเลยที่มีโอกาสมาได้พูดคุยแบบใกล้ชิดกับคุณครูสลาในรายการลูกทุ่งเพลงดังในวันนี้ด้วย
ขอบคุณมากครับผมเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะคะจะต้องขอเริ่มต้นกันที่ขอให้คุณครูเนี่ยเล่าถึงแบบประวัติของตัวเองเอาคร่าวๆสักนิดนึงหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะรู้แล้วด้วย
ครับผม ก็เป็นคนอำนาจเจริญนะครับ
อือฮึ
บ้านนาหมอม้าอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนยังเป็นอุบลราชธานีอยู่นะฮะก็เลยถือว่าเป็นคนสองจังหวัด <laughs> นะฮะพ่อแม่เป็นชาวนานะฮะเป็นลูกคนที่ 4ในจำนวน6คน
<laughs> อืม ค่ะ
ก็เติบโตมากับท้องไร่ท้องนาชีวิต ชาวบ้านชีวิตลูกทุ่ง
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็โตมาก็ได้เรียนหนังสือจบมัธยมก็ มาเรียนวิไลครูสมัยนั้นราชภัฏยังเป็นวิไลครูอยู่
อืม ค่ะคือย้อนกลับไปตอนนั้นคือแบบโหค่อนข้างที่จะนานพอสมควร
นะฮะ <laughs> ใช่ เป็นวิไลครูเสร็จแล้วก็ไปบรรจุเป็นครูเป็นครูใหญ่เป็นครูน้อย
ค่ะ อ่า
อยู่3 ปีแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยครูใหญ่เป็นครูใหญ่
ค่ะ
รวมแล้วรับราชการเกือบ20 ปี
ค่ะคือแบบเออฟังได้ดูเรื่องราวแล้ว
หลังจากนั้นก็ลาออก
อือฮึ
มาเป็นครูเพลง
ค่ะคือแบบอยู่กับท้องไร่ท้องนาแล้วทำไมถึงแบบมาชื่นชอบในการแต่งเพลงรักที่จะแบบแต่งเพลงในชอบชื่นชอบตั้งแต่ตอนไหนคะคุณครู
จริงๆอยากจะบอกว่าจุดที่ยืนอยู่วันนี้เป็นจุดที่ อยู่นอกความฝันนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า
คือไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่ความฝันตั้งแต่เด็กเลย
มันอยู่นอกความฝันแต่มันอยู่ในความชอบ
อือฮึ อ๋อ
เพราะว่าตอนเป็นเด็กนั้นเพลงลูกทุ่งมันเป็น
ค่ะ
ขออนุญาตใช้คำว่ามหรสพอย่างเดียวที่
อืม
ที่ลูกท้องนาจะได้ยินและอยู่กับมัน
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยเหมือนเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของบ้านเราในเมืองไทยด้วยค่ะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับก็อยู่ตรงนั้นมาแล้วก็ ไม่ชอบก็ต้องชอบเพราะเกิดคือจำความได้ก็ได้ยินเพลงลูกทุ่งนะทุกอย่างมันนอกจากมันทำหน้าที่เป็นเพลงแล้วนี่
อือฮึ ค่ะ
มันทำหน้าที่เป็นฉากชีวิตของเราด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อโตขึ้น
อืม
ก็นอกจากชอบฟังก็ชอบร้อง
อ่า
พอเรียนมัธยมนี่
ค่ะ
เห็น ก็มีแรงบันดาลใจมีคนศิลปินท่านนั้นท่านตาพิการในหมู่บ้านนะฮะท่านแต่งกลอนสดเก่งมาก
อืม ค่ะ โอ้โห
ผมก็กับพี่ชายก็ไปเฝ้าดู ในที่สุดก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ว่าเอ๊ะท่านทำไมทำได้แล้วเราลองทำดูซิอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ ในเมื่อแบบท่านทำได้แล้วเราลองมาทำดูซิไหนๆก็ชื่นชอบในการร้องเพลงแล้วแต่ว่าขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะครูคะ
ใช่ อืม อืม
เห็นเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าแบบตอนแรกเนี่ยเป็นรับราชการครูแล้วอยู่ๆทำไมถึงแบบออกมาแต่งเพลงแบบเต็มตัวอย่างนี้เลยคะ
จริงๆก็ไม่ได้จงใจที่จะออกมานะฮะ
อือฮึ
ก็มันเป็นทางแยกของการตัดสินใจอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
เดิมทีจะเป็นครูนะฮะก็เตรียมเข้าสู่สายบริหารของชีวิตราชการแล้ว
อืม ค่ะ
แต่เผอิญตอนนั้นนี่ มีเพลงหนึ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนก็คือเพลงจุดหมายผิดซอง
อืม
ตอนนั้นมันเป็นครูใหญ่กำลังจะสอบไปเป็นผู้บริหารระดับอำเภอ
ค่ะอ่า
ไปสอบขึ้นบัญชีไว้ในขณะเดียวกันก็ลองส่งเพลงมาที่มนต์สิทธิ์คำสร้อยมาที่ชัวร์ออดิโอก็ปรากฏว่าออกมาพร้อมกันเลย
ค่ะ <laughs> อืม
ที่ไปสอบไว้เนี่ยติดลำดับที่2
โอ
ร้อที่จะเรียกบรรจุแต่ว่า
ค่ะ
<coughs> เพลงจดหมายผิดซอง ก็เริ่มเป็นที่รู้จัก ทีนี้ก็เกิดลังเลกัน
ค่ะว่าจะยังไงดีจะแบบมาเป็นนักแต่งเพลงเต็มตัว
ในที่สุด จะยังไงดี <laughs> จะเป็นครูเพลงหรือจะเป็นผู้บริหาร
หรือว่าจะไปเป็นผู้บริหารรับราชการครูดีอืม
นะฮะ ใช่ครับ แต่ในที่สุดก็อยู่กับเป็นครูมาแล้วก็แต่งเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยแต่สักพักหนึ่งมาเจอปริญญาใจอีก
ค่ะ <laughs> เป็นเพลงที่สองแล้วทีนี้ค่ะ
ทีนี้ปริญญาใจนี่ถือว่ากดดันสุดเพราะว่า
อืม
ทางแกรมมี่
ค่ะ
นอกจากให้เป็นคนเขียนเพลงแล้วก็เริ่มให้มาดูแลการผลิต ต้องลาโรงเรียนบ่อย
อ๋อ
นะฮะลาโรงเรียนบ่อยก็มานั่ง คล้ายๆเป็นผู้ช่วย
ค่ะ
โปรดิวเซอร์ฮะ
อืม
ก็นอกจากแต่งแล้วก็ยังมานั่งคุมร้องอะไรเงี้ยก็ลาโรงเรียนบ่อยขึ้น เราก็มีคำถามในใจมากขึ้นว่าเรายังเป็นครูที่ดีได้หรือเปล่า
เอ๊ะ เราจะยังไงดีนักเรียนก็รอเรียนอยู่ไหนจะต้องมาคอยดูเพลงอีกอ่าค่ะ
<laughs> นะฮะ เราจะเป็นครูในโรงเรียนหรือว่าเป็นครู เพลงในสุดก็ ตัดสินใจฮะก็ยื่นใบลา
อืม
อยู่ 2-3 น่าจะเกือบ2 ปีนะฮะถึงได้ลาออก
ค่ะ อืมแล้วก็แบบเหมือนได้ยินมาว่าแบบพอมาเริ่มลาออกแล้วเริ่มที่จะมาเป็นครูเพลงเป็นนักแต่งเพลงเต็มตัวแล้วเห็นว่าแบบบางทีมีการแต่งเพลงไปยื่นตามค่ายนั้นๆแต่ว่าแบบไม่ได้รับการตอบรับมาแบบรู้สึกท้ออะไรไหมคะคุณครูคะ
จริงๆเหตุการณ์นั้นอยู่ในช่วงที่ยังรับราชการอยู่นะฮะคือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือชีวิตครูโดยธรรมชาตินิสัยเนี่ยเป็นคน
อ๋อ ค่ะ
ไม่เที่ยว
ไม่เที่ยวคือแบบตรงไหน
นะชอบอยู่กับอ่านหนังสือการเล่นกีฬากับเด็กแล้วก็เขียนเพลงพอเขียนเสร็จก็หาที่ส่ง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่า
ก็มาส่งแต่ก่อนมันพื้นที่สื่อเราสื่อสารกันยากนิดหน่อยก็สื่อสาร่ผ่านหนังสือวงการเพลงเช่นราชาเสียงเพลงราชาเสียงทอง
ใช ค่ะ อ่าจะเป็นหนังสือสำหรับแบบวงการเพลงโดยเฉพาะเลยอันนี้
ใช่ ได้ข่าวที่ไหนก็ส่งไปนะฮะสักพักหนึ่งเพื่อนก็บอกว่าต้องลงมาส่งเองวันเสาร์อาทิตย์ก็นั่งรถทัวร์มา
ค่ะ ก็เลยแบบไหนๆก็สอนจันทร์ถึงศุกร์แล้วพอเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดของข้าราชการครูอยู่แล้วก็เลยอ่ะลองงด
อืม ใช่ ครับ ฮะ
เนี่ยใช้เวลาตรงนี้ดู
และตอนนั้นเขียนเพลงได้เร็วมากนะฮะหนึ่ง
อือฮึ
คือเขียนได้เร็วอ่ะ
ค่ะ
หนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนมีอย่างน้อยหนึ่งชุดคือ12เพลง
โอ้โห
อย่างต่ำแต่ก่อนชุดหนึ่งคือ12นะฮะ
ค่ะ
ก็เอามาส่งได้ยินข่าวที่ไหนก็ส่งไป
อืม
แต่ก็เงียบ
ค่ะ
<laughs> เงียบ
แล้วก็แบบนอกจากนี้เรายังเห็นแบบเฮ้ยคุณครูเนี่ยนะคะแต่งเพลงเนี่ยเป็นร้อยๆเพลงเลยแต่ว่าแบบพอไปยื่นปุ๊บเอ้าเขาปฏิเสธอะไรอย่างนี้ด้วยก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม ครับแต่ว่าครูไม่ได้มองว่า ถูกปฏิเสธนะครูมองว่าเราน่าจะ
อือฮึ
หนึ่งเรายังมือไม่ถึง
อ่าเหมือนช่วงนั้นนี่นะคะเป็นช่วงแค่แบบเริ่ม
เรายังเรียนรู้อยู่ใช่ใช่ครับ คือเราไม่ได้คิดเรื่องว่าเราต้องไปต่อรองอะไรเลยก็คือมีที่ส่งก็ส่งไป
อ่า ค่ะ คือตรงไหนมีที่แบบให้ส่งเพลงอะไรก็ลองเข้าไปยื่นดู
ใช่ ฮะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือในขณะที่เราทำเราได้ประสบความสำเร็จแล้วคือเรามีความสุขแล้ว
อืม ค่ะ
ก็เลยไม่เกิดคำว่าผิดหวังไม่มี
คือเอาง่ายๆเลยถึงแม้ว่าแบบจะไปส่งตามค่ายเพลงแต่ว่าถูกกลับปฏิเสธแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือแบบครูเนี่ยรักในการแต่งเพลงเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความสุขกับการที่ได้แต่งเพลงออกมาเป็นเพลงเพลงหนึ่งใช่ไหมคะ
ท้อไม่มี ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีเพลงไหนที่แบบเอาย้อนกลับไปเลยดีกว่าเริ่มต้นที่แบบเป็นครูเพลงแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงเนี่ยแต่งให้ศิลปินท่านไหนเป็นท่านแรกแล้วก็แบบรู้สึกยังไงบ้างว่าแบบอุ้ยเพลงของเราที่เราเป็นคนเขียนเองเนี่ยออกสู่คนฟังทั่วประเทศแบบนี้
ศิลปินคนแรกก็คือตัวเอง
ตัวเองอ้อแต่งเองร้องเองอีกด้วย
คือตอนเรียนมัธยมประมาณปีที่สองเริ่มเขียนเพลงแรกนะฮะ
ค่ะ เริ่มเขียนเพลงตั้งแต่เรียนมัธยมปีที่สองอืม
ทีนี้พอมาเรียนวิไลครู
ค่ะ
ระดับอนุปริญญานี่มีตั้งวงกับเพื่อน
อืม
ตอนตั้งวงกับเพื่อนนี่ก็คือเล่นเพลงตามแผ่นเสียงไม่เหมือน
ค่ะ อืม
เพื่อนก็เลยว่าเราทำเพลงของเราดีกว่าจะได้ไม่มีใครมาจับผิด
อ่า คือเหมือนกับว่าแบบมีศิลปินที่แบบเรานำเพลงของเขามาร้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่เสียงไม่ได้เหมือนก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ย
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าก็เลยทำเองดีกว่า
ลองแต่งเพลงเป็นของตัวเองดีไม่ใส่ทำนองใส่ทุกอย่างที่เหมาะกับตัวเองแล้วก็ร้องเองไปเลยดีกว่าแบบนั้นใช่ไหมคะ
อ่าอ่า ใช่ก็ร้องเองก็ตั้งวงในเป็นนักศึกษานะฮะแต่ทีนี้พอจะจบออกไปเป็นครูนี่มันมีเพลงอยู่ประมาณเกือบ20เพลงก็เพื่อนๆก็บอกว่าเสียดาย
อืม ค่ะ อือฮึ
ก็พอดีตอนนั้นอาจารย์รุ่งเพชรแหลมสิงห์
ค่ะ
ไปแสดงที่อุบลก็เลยเอาเพลงที่มีอยู่ไปให้ท่าน ส่งไปประมาณเกือบ20เพลงท่านก็เลือกเอาเพลงนึง
อืม อื
นะฮะ
ม
หลังๆนะพอไปเป็นครูได้ประมาณ6เดือนได้ยินเพลงตัวเองออกอากาศ
เป็นยังไงบ้างรู้สึกแบบว่าตอนนั้นเฮ้ยนี่มันเพลงที่เราแต่งนี่
โอ้ก็เหมือนฝันนะฮะดีใจมากแล้วก็มันเป็นเรื่องใหญ่ในความรู้สึกเราแล้วก็เหมือนกับเพื่อนพ้องเราก็พลอยยินดีไปด้วย
ค่ะ อา คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าแบบยังอยู่ในช่วงวัยเรียนแล้วก็ทำเพลงกับเพื่อนตั้งวงกันเองแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเพลงที่เขียนเองแต่งเองเนี่ยกลับกลายเป็นว่าแบบให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้ฟังเพลงที่เขียนจากปลายปากกาของเราเองเลยอืม
อืม อืม อืมอืม ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เลยกลายว่า ผู้นำเพลงไปบันทึกเสียง
ค่ะ
คนแรกก็คืออาจารย์รุ่งเพชรแหลมสิงห์กับเพลงสาวชาวหอ
อ่า ค่ะ
ครับ
แล้วแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างคะพอแบบทั้งเพื่อนแล้วก็ตัวคุณครูเองแบบเฮ้ยเพลงของเราเนี่ยได้ออกสู่คนฟังแล้วอยากที่จะแบบเขียนเพลงเองเขียนเพลงอื่นๆตามต่อมาเลยไหมคะ
ตอนนั้นไม่ใช้คำว่าอยากเรียกว่าระดมเขียนเลย
ระดมคือแบบเฮ้ยคือเพลงแรกแบบประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีเพลงต่อไปที่เขียนเองแน่นอน
<laughs> ระดมเลย ฮะ เพราะว่าชีวิตครูเนี่ยตอนกลางวันก็สอน
สอนหนังสือ
หนังสือพอเลิกเรียนนี่
สัก3 โมง4 โมงเนี่ยก็จะเลิกละ
ก็คือเขียนอะไรเลยฮะได้ใจเขาเรียกว่าได้ใจ
ค่ะคือใช้เวลาว่างทุกอย่างจากการสอนหนังสือจากการเป็นอาชีพรับราชการครูเนี่ยคือว่างปุ๊บมันจะต้องเขียนเพลงแต่งเพลงเลยโอ้โห
อืม อืมอืม ใช่ครับ มันเป็นความสุขไม่เรียกว่างานตอนนั้นนะฮะ
อืม
ก็ปรากฏว่า เขียนเสร็จก็ส่งไปทีนี้จากเพลงแรกถึงเพลงต่อมานี่ใช้เวลา11ปี
ค่ะ อือฮึ
เพลงแรกเหมือนส่งปุ๊บได้ปั๊บ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเงียบสนิทเลย
เออ
<laughs> ส่งยังไงก็ไม่ผ่านฮะ
แล้วผลตอบรับ
และ11 ปีต่อมาถึงได้รับบันทึกเสียงอีกรอบนะ
อ่า ค่ะแล้วก็ feedback จากเพลงแรกที่ออกสู่หูคนฟังเนี่ย feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างคะครูคะ
ในระดับวงกว้างเหมือนก็ประมาณหนึ่งครับก็เป็นอัลบั้มที่อาจารย์รุ่งเพชรแหลมสิงห์ท่านกลับมานะคือท่านดังจากฝนเดือน6
อืม ค่ะ
แล้วก็เงียบหายไปนานเพลงนี้ก็คือเพลงหนึ่งที่ท่าน
อืม
บอกสังคมว่ากลับมาแต่ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนผู้แต่งเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่รู้จักเลย
อ่า
นะฮะแต่ว่าจะเป็นที่รู้จักในวงแคบก็คือในโรงเรียนเด็กนักเรียนฮือฮามาก
ค่ะ
ครูอาจารย์ในโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนในอำเภอในจังหวัดเป็นที่รู้จัก
อืม
มีการมีงานผู้หลักผู้ใหญ่ก็เรียกใช้สอย นะฮะในฐานะคนร้องเพลงในฐานะคนเขียนเพลง
ค่ะ คนร้องเพลงด้วย คือตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างแบบนิดนึงใช่ไหมคะว่าแบบครูสลาเนี่ยแต่งเพลงเองแล้วก็ร้องเพลงเอง
ก็ได้ผลตรงนั้นมากกว่า ใช่ครับ อืมอืม อืมใช่ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบ มีเริ่มที่จะแบบแต่งเพลงให้ตัวเองร้องเป็นคนแรกแล้วนี่นะคะเพลงแรกที่แต่งให้ศิลปินท่านอื่นๆร้องเนี่ยเป็นใครเอ่ยคุณครูคะ
คน คนแรกก็ลูกเพชรแหลมสิงห์ฮะ
ลูกเพชรแหลมสิงห์
แต่ว่า 11ปีต่อมาคนที่ร้องเพลงครูสลาคือสิริพรอำไพพงศ์
อืม
ฮะ หลังจากในงานแต่งพร้อมๆกันกับมนต์สิทธิ์คำสร้อยจดหมายผิดซอง
โอ้โหเรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ได้อยู่แบบในความฝันตั้งแต่เด็กๆเลยว่าจะต้องมาเป็นคนแต่งเพลงเป็นครูเพลงแบบนี้จากชีวิตที่อยู่ในไร่ในสวนอะไรอย่างนี้แล้วที่สำคัญเนี่ยรับราชการครูด้วยแต่ว่าเอาง่ายๆเลยคือแบบไม่ใช่ความชอบแต่รักในการแต่งเพลงเลยใช่ไหมคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะรู้ระยะเวลาคุณครูค่ะอย่างที่คุณครูบอกเลยเมื่อกี้แค่1
ใช่ครับ
เดือนเนี่ยแต่งเพลงได้เป็นอัลบั้มอัลบั้มเลยในสมัยก่อนคือ12เพลงแบบนี้เนี่ยนะคะในการแต่งเพลงเพลงหนึ่งแล้วเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะคุณครูคะ
จากการอ่านหนังสืออ่านชีวิต
จากการอ่านอือฮึ ค่ะ
อ่านชีวิตหมายถึงสังเกต
อ่า
คือทุกอย่างมันมีเรื่องราวหมดยิ่งเราอยู่กับชาวบ้านอยู่กับลูกศิษย์เนี่ยมันจะมีนิยายเยอะมากในแต่ละวัน
ค่ะ
ก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาเล่าสู่คนฟังแล้วก็ใส่ทำนองเข้าไปก็เรียกว่าเพลง
ค่ะ อืมด้วยความที่เป็นครูอยู่แล้วคือชื่นชอบในการอ่านในการที่จะเรียนรู้อยู่แล้วก็เลยใช้ทุกๆอย่างตรงนั้นนี่เนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ในการเขียนเพลงด้วยโอ้โหจะบอกว่าแบบอันนี้เนี่ยอยู่ในเอาง่ายๆเลยเป็นจิตวิญญาณของครูเพลงเลยก็ว่าได้นะเรารู้สึกยังไงบ้างคะพอแบบประสบความเอาง่ายๆเลยคือประสบความสำเร็จในการเป็นครูเพลงแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะครู
ครับ ก็ มันก็ดีใจฮะ
อืม
มันได้ทำงานที่เรารักและสิ่งสำคัญคืองานที่เรารักเนี่ยมันสร้างความสุขให้คนอื่นด้วย
ค่ะ อืม
ก็ดีใจครับ
นอกจากจะเป็นงานที่เรารักแล้วเราก็มีความสุขในการเขียนเพลงแล้วพอเพลงนี้เนี่ยออกสู่หูคนฟังแล้วเนี่ยยังเป็นการสร้างความสุขให้กับคนอื่นอีกด้วยโอ้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนั่นเองค่ะแล้วก็มีเพลงไหนที่คุณครูแบบเขียนแล้วรู้สึกว่าแบบเขียนเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมคะแต่งขึ้นมา พิเศษจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นฮะเวลาเขียนเพลงก็ได้เรื่องอะไรก็เขียนให้ดีที่สุดแต่มันจะมีบางครั้งที่ผลออกไปแล้วเนี่ยมัน feedback คำตอบจากคนฟังมากกว่าที่จะทำให้มีความรู้สึกว่าเพลงนั้นเด่นเพลงนี้ดังแต่ว่าในขณะที่เราทำเราเต็มที่กับทุกเพลง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมแล้วก็เห็นว่านอกจากครูสลาเนี่ยนะคะจะแต่งเพลงเองแล้วเนี่ยยังร้องเองด้วยแล้วก็รวมไปถึงเคยมีวงเป็นของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างอะเล่าเรื่องราวตอนนั้นให้ฟังหน่อยนิดนึง
ก็ตั้งแต่มัธยมมานะฮะก็
อือฮึ
เป็นเด็กเรียนด้วย
ค่ะ
สมัยเรียนนะฮะเป็นเด็กเรียนในขณะเดียวกันเพื่อนฝูงเวลามีงานเขาก็จะพุ่งมาที่เรา
ค่ะ
กลายเป็นผู้นำโดยธรรมชาติอ่ะ
อ่า
<laughs> แล้วฮะเป็นมัธยมมาระดับเรียนวิไลครูก็เหมือนกันมีวง
<laughs> ค่ะ
จนไปเป็นครูก็มีวงอีก
ก็ยังมีวงอีกอืม
มีวงครูด้วยก็ตั้งชื่อเริ่มต้น ชื่อวงเทียนก้อมไปเป็นครูเนี่ยไม่ใช่ตอนเรียนเนี่ยชื่อวงอ้อคำ
ค่ะ
อิทธิพลมาจากอาจารย์จรัญมโนเพชร
อืม
อาจารย์จรัญเป็นภาคเหนือเราเอาอีสานคิดอย่างนั้นนะฮะแต่ไม่สำเร็จนะ
ค่ะ อือฮึ <laughs>
<laughs> ทีนี้พอเป็นครูก็ได้รับอิทธิพลจากวงดนตรีครูตอนนั้นมีวงคนโคก
อืม
จุดที่ครูอยู่ก็เลยตั้งชื่อวงว่าเทียนก้อมเป็นภาษาอีสานนะฮะแปลว่าเทียนเล่มน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะหลังจากนั้นก็ น้องชายมาจัดรายการที่กรุงเทพรู้จักวงการก็ดึงพี่เข้ามา
อืม
ในช่วงที่แต่งเพลงไม่ได้สักทีอ่ะ
เออคือแบบอะ
น้องก็เลยว่ามาทำตรงนี้
ไหนๆก็ยังเห็นแต่งเพลงไม่ได้สักทีลองว่าทำตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็มาร้ องฮะก็ตั้งวงชื่อวงจังหัน
อ่า
มาอยู่ในสังกัดสมัยก่อนมีค่ายเพลงชื่อ Music Line
ค่ะ
ออกอัลบั้มอยู่ หนึ่งอัลบั้มที่ค่ายแรกนะฮะหลังจากนั้นก็ไปต่ออีกค่ายหนึ่งคือสหกวงเฮงอีกหลายอัลบั้ม
อือฮึ ค่ะ อืม
นะฮะก็เป็นในนามวงจังหัน หลายอัลบั้มเหมือนกัน
คือฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนแบบโอ้โหมีวงดนตรีมีหลายภาคมีหลายวงตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเป็นนักศึกษาจนกระทั่งเป็นครูก็ยังมีวงเป็นของตัวเองอีกด้วยแล้วอยากจะบอกเลยนะคะจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วคุณครูสลานี่นะคะเป็นถึงนักแต่งเพลงมือทองแต่ว่าเอกลักษณ์ของครูเนี่ยจะแบบแต่งตัวบ้านๆสบายๆแบบนี้คือมีหมวกมีผ้าพันคออะไรอย่างนี้อยากคิดที่จะแบบเปลี่ยนแนวการแต่งตัวอะไรอย่างนี้ไหมคะครูคะ
ชีวิตมีหลายภาคครับ <laughs> ใช่ครับใช่ มันเป็นความชอบไม่ได้จงใจ
<laughs> ไม่ได้จงใจที่จะแต่งเหมือนไม่ได้จงใจที่จะเป็นครูเพลงอีกเหมือนกันอ่ะฮะ
ที่จะออกแบบ ไม่ฮะ ใช่ครับ ก็คือตอนนั้นเรา ความชอบเป็นต้นเหตุนะฮะอันที่สองก็คือมันมีผ้าคล้องคอผืนหนึ่ง
ค่ะ
ที่แม่สมัยนั้น แม่ครูจะป่วยตั้งแต่อายุท่าน30
อ๋อ
กว่าๆนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่ท่านจะป่วยเนี่ยพอว่างจากหน้านาเขาจะมีการทอผ้า
ค่ะ
ปรากฏว่าหกสุดท้ายน่ะแม่บอกว่าต่อไปทอไม่ไหวแล้วก็เลยแบ่งผ้าขาวม้าให้ลูกคนละผืน
อืม อ๋อ ค่ะ
ครูก็ประทับใจตรงนั้นก็คล้องคอ
ก็เลยเป็นการว่าแบบต้องติดมีผ้าพันคอมีผ้าคล้องคออยู่ตลอด
มีผ้าคล้องคอ ทีนี้ พอมาเป็นนักร้อง โปรดิวเซอร์เขาก็มองเห็นว่าเราชอบคล้องผ้า <laughs> คล้องคออย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาตรงนี้มา
อืมก็เลยเอาตรงนี้แหละเป็นเอกลักษณ์ของครูสลาไปเลย
ฮะ เสร็จแล้วพอเขา ให้เป็นอย่างนั้นเราก็ชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันก็เลยมาอย่างนี้
อืม ก็เลยกลายเป็นลุคนี้ออกมาเลยอืม
ก็ไม่ ไม่เรียกไม่เข้าใจว่าลุกด้วยซ้ำไป <laughs> เอาความชอบเป็นหลัก
<laughs> เอาเป็นว่าความชอบส่วนตัวเลยดีกว่าคือจริงๆแล้วแบบคิดที่อยากจะแบบใส่สูทอะไรอย่างนี้มั้งไหมคะครูคะ
<laughs> เอาความชอบเป็นหลัก มันเขินนะเขิน
มันเขินใช่ไหม
เคยใส่ตอนเป็นครูตอนเป็นผู้บริหารเขาก็ให้ใส่สูทนะ
ค่ะ
ผูกไทใส่สูท
แต่รู้สึกมันไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ไม่ถึงครึ่งวันก็ต้องเปลี่ยน
อ๋อ
<laughs> พอมาเป็นนักร้องก็เพื่อนก็แนะนำ
ค่ะ อืม
แต่ก็ไม่
ก็ไม่ชอบก็เลยกลายเป็นว่าแบบ
เราขาดความมั่นใจฮะ
character แล้วก็เอกลักษณ์ของครูสลาเนี่ยก็คือแบบมีหมวกมีผ้าพันคอแต่งตัวบ้านๆอะไรอย่างนี้ไปเลยอืม
ทุกวันนี้ก็มันเป็นความชอบอะฮะ
ค่ะก็ขอถามนิดนึงค่ะครูค่ะจากที่ตัวเองเนี่ยแต่งเพลงเองแล้วก็ร้องเพลงเองด้วยมีเพลงทั้งหมดกี่เพลงที่ครูเนี่ยแต่งให้ตัวเองแล้วก็ร้องเอง
ถ้าร้องเองเนี่ย ถ้าร้องเองเฉพาะร้องเองเนี่ยมีอัลบั้มทั้งหมด15อัลบั้มนะ
อือฮึ โอ้โหคืออันนี้เนี่ยที่แต่งเองแล้วก็ร้องเองเลยใช่ไหมคะ
15อัลบั้ม ใช่ครับทำใต้ดิน
ทำใต้ดิน
ทำใต้ดินมาก่อนทำเองขายเอง ตั้งแต่ตอนเป็นครู
แล้วเป็นยังไงมั่ง feedback กลับมาประสบผลสำเร็จยังไงบ้างคะ
ก็ขาดทุนเอง
ขาดทุนเอง
<laughs> ขาดทุนเอง
อ่าแต่เขาบอกว่าผิดเป็นครูเหมือนการเป็นการสะสมประสบการณ์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ฮะคือที่ทำส่วนใหญ่มันจะไม่มันเหมือนไม่ใช่ตั้งเป้าที่กำไรนะตอนนั้นมันเหมือนอยากทำยังไง
อืม คืออยากทำใจรักในอยากเอาเหมือนอยากส่งต่อความสุขให้กับคนฟังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ได้ มันประมาณนั้นมากกว่า
โอ้โหแล้วในเมื่อแบบอือฮึ
ก็ขอให้มันได้ทุนคืนก็พออย่างเงี้ย
ค่ะในเมื่อแบบ
แต่ทำไปทำมารวมแล้วมัน15อัลบั้มอะ
15อัลบั้มแล้วจริงๆแล้วหลาย
<laughs> แต่คนไม่รู้จัก
หลายๆคนเนี่ยอาจจะท้อตั้งแต่เริ่มทำเพลง2-3ชุดแรกถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงใต้ดินก็จะ
<laughs> ครับ
เฮ้ย3เพลงแรกแล้วทำไมยังไม่มีใครรู้จักอีกบางคนเนี่ยเริ่มท้อแล้วแต่สำหรับคุณครูสลาเองเนี่ยทำทั้งหมด15อัลบั้มก็รู้สึกว่า15อัลบั้มหยุดก่อนดีไหมทำไมถึงยังไม่มีใครรู้จักอีก
ไม่คือคนเราเนี่ยถ้าไม่หวังมันก็ไม่ผิดหวังฮะ
ค่ะ คือเอาง่ายๆเลยมันเป็นความสุขแล้วก็เป็นใจมีใจรักในการแต่งเพลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือครูสลาคือมีความสุขในการเขียนเพลงแล้วก็ส่งต่อเพลงเนี่ยเอาง่ายๆเลยให้เป็นความสุขสำหรับคนฟังทุกคนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนี่นะคะเบรกนี้เดี๋ยวขอพักกันสักครู่ค่ะในเบรกหน้านี่ค่ะคุณครูสลาเนี่ยยังร่วมพูดคุยอยู่กับเราในรายการลูกทุ่งเพลงดังเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ